ผมว่าเป็นโครงการที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือ เอ่อ ณ ช่วงปีที่ผ่านมาเนาะ คือ เราอะ ไม่เคยคิดที่จะขายออนไลน์เลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
อ่ะทุกอย่างอะผลผลิตเรา ซึ่งออกจากเราเนี่ยเราส่งให้กับลงหรือว่าพ่อค้าคนกลางที่เขารับซื้อมาโดยตลอด
อืม ค่ะ
แต่ณปีเนี้ยโควิดบีบเราโควิดบีบเราลงบีบเราลงก็ไม่รับซื้อ
ค่ะ
พอเราขายไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราตัดสินใจที่จะทำขายออนไลน์ โดยที่เราอะไม่ได้คำนึงถึงเลยว่ามันจะขายได้หรือเปล่า
ค่ะ
อ่ะเราเราก็รู้สึกกลัวว่ามันจะขายได้หรือว่าขายไม่ได้
อืม
แต่ทีนี้มาเนี่ยเอ่อณตอนนั้นก็คือเราใช้บริการขนส่งกับเจ้าอื่นอยู่ แต่ว่า เราอะจะไม่คุ้มเพราะว่ามะม่วงอะมันกิโลละสิบบาทก็จริง แต่ทีนี้มาน่ะค่าส่งอะร้อยสี่สิบห้าบาท
ค่ะ
ซึ่งแพงกว่าค่ามะม่วงอีก
อืม
ฉะนั้นน่ะลูกค้าจะต้องออกเองทั้งหมด แล้วลูกค้าจะต้องมา คิดอีกว่า เอ๊ะ ทำไมทำไมรู้สึกจ่ายเยอะจัง
ค่ะ
ซื้อแค่สิบโลเอง แต่พอมันมีโครงการของเอ่อสภาเกษตรจังหวัดเนาะที่เอ่อเหมือนแคมเปญมาครับ
ค่ะ
อ่า เอ่อให้เกษตรกรได้ได้จัดส่งผลผลิตทางการเกษตรให้กับลูกค้าปลายทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อคือคือผลตอบรับสำหรับผมนะ มันดีมากเลย
ค่ะ
จากที่ผมอาจจะต้องจ่ายในราคาที่ เอ่อ สำหรับเจ้าอื่นเนาะในราคาที่เต็ม แต่แต่อันเนี้ยพอผมเข้าร่วมกับโครงการกับทางสภาเกษตรปุ๊บเนี่ยคือมันทำให้เอ่อ ต้นทุนในการจัดส่งผมลดลง
อืม
และลูกค้าประทับใจแล้วก็ลูกค้าเอ่อ มีออเดอร์จากลูกค้ามาเพิ่มขึ้น
แล้วตอนนี้ขายมะม่วงทั้งหมดหรือยังคะ
ขายหมดสวนไปแล้วครับ
อ๋อ ทั้งหมดกี่ไร่นะคะ
<laughs> ทั้งหมดประมาณสองไร่ครับ
อ๋อ
ครับ ขายหมดสวนไปแล้วครับ
อืม
ครับ ก็นะครับผมว่ามันเป็นโอกาสเนาะสำหรับการขาย ของออนไลน์เรา ยังไงก็ตามขอให้เราหลุดออกจากกรอบไปก่อน เพราะว่าเอ่อเราอย่า อย่าอย่าไปกังวลเลยว่ามันจะขายได้หรือว่าขายไม่ได้
อืมอืมอืม
Facebook มันคือโซเชียลเอ่อในโพสใน Facebook ใน ไอ จี ใน ใน ไอ จี อะโพสต์ขายไปครับ ใน ไลน์ ขายไปเถอะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่า เราอะอยู่ในกรอบเราคิดว่า ขายดีหรือว่าขายไม่ดี หรือว่ากลัวว่าจะมีคนซื้อไม่ซื้อ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปสนใจขายไปเถอะครับ เพราะว่าหน้าเพจอะเขามีให้เราอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับโพสต์ไปเถอะครับ
แล้วก็ไม่มีต้นทุนเนาะ
เดี๋ยวได้ขายเอง ครับ
ค่ะ
<laughs> ครับ
ก็ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ